เฮ้ย ใครเดินชนกูวะ ใครอยากมีปัญหากับกูวะ เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ ฮะ มึงเด็กบ้านไหนวะ ฮะ มึงนี่ มึงอยู่ไหนมึงบอกกูมาดิ เด็กบ้านไหนวะ โหแม่งเอ้ย เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ทางไม่ใหญ่เยอะแยะ
เพื่อนมึงเป็นไรวะเดินดีๆอ่ะฮะ
อยากมีปัญหา
กูเดินมาคนเดียวอ่ะ
ฮะ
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 เพื่อนมึงเป็นไร
เฮ้ยอยู่ไหน
ฮะ
กูบอกว่าเพื่อนมึงเป็นไร
อะไรเนี่ยฮะ
ดูมันหาเรื่องกูอ่ะ
วันวันมึงมันหาเรื่องกับกูใช่ไหม
มีแต่คนผสมประกอบ
มึงเดินไม่ดูตามา
อย่างเรื่องเหรอ กล้าไม่ได้ขี้เมาอ่ะ แกงไรสัตว์ได้เรื่องเหรอ นะ แต่เนาะแต่เด็กกันเนอะเด็กก็ต้องพลาดหน่อยดิ